กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีหลังจากที่หมอปลายพรายกระซิบได้ไปเปิดคำทำนายในรายการแฉว่าปีนี้จะมีคนดังที่อาจจะไม่ได้เป็นดาราหรือคนวงการแสดง แต่เป็นอินฟลูคนดังที่แค่เอ่ยชื่อคนก็รู้จัก จะมีเกณฑ์ปลิดชีวิตตัวเอง เหตุเพราะโรคซึมเศร้า เนื่องจากธุรกิจที่กำลังก่อร่างสร้างขึ้นมาอีกครั้งไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ทำให้เครียดจนเกิดคิดสั้น งานนี้คนก็เลยแห่ไปคอมเมนต์ถึงแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพิมรี่พาย ที่กำลังเป็นประเด็น ที่วันก่อนไลฟ์ขายของอยู่ดีๆก็ปิดไลฟ์ไปกลางคัน รวมถึงมีข่าวว่าพนักงานแห่กันลาออกเกือบยกบริษัท เพราะคนดูเริ่มน้อยลง ขายของไม่ค่อยได้เหมือนเดิม แถมล่าสุดยังมีเรื่องหมอดูออกมาทำนายอย่างนี้อีก เหล่าลูกค้าเลยคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงกลางไลฟ์สดกันเลย ซึ่งเจ้าตัวก็ไล่ชี้แจงทุกประเด็นที่เกิดขึ้น ว่าเป็นแค่เรื่องการทำงาน พนักงานถึงไล่ออกก็ไม่มีใครออก ของก็ยังขายวันละเป็นร้อยล้าน อยู่ได้สบายๆ และที่สำคัญที่หมอดูออกมาทำนายก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง แต่ตนไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่นอน ตนจะเป็นคนสุดท้ายบนโลกนี้ที่คิดจะทำแบบนั้น เพราะหาเงินมาแทบตาย ต้องอยู่ใช้เงินก่อน
คนที่หมอดู ทำนาย คืออะไรอ่ะเพราะว่าแม่ค้าชื่อดังเลยเหรอ เพื่อนรักขา ไม่ต้องห่วงขอบคุณมากคนทักมาเยอะมากบอกว่า คุณแม่ไหวไหมกูก็งงว่ากูไหวอะไรเพราะว่าเมื่อวานอ่ะเอาจริงๆก็ใส่บิ๊กไปโผล่ร้านเหล้า อยากกินเหล้า แล้วก็ เมื่อเช้าก็คิดตัวเองเป็นไมเกรนเอ๊ะไมเกรนไหมไมเกรนอ๋อไม่ใช่แฮง แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะคอต่อตุยตุยไม่ต้องห่วงเพราะว่าเงินเยอะเดี๋ยวต้องใช้ก่อน ถ้ามันไปเลยมันจะไม่ได้ใช้ตังค์ นะคะเพื่อนรักทุกคนขอบพระคุณมาก แต่ว่าอยากให้มันเกิดกับกูเยอะเกิดแต่กับกู ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วงพิมพ์มากแต่ไม่ต้องเป็นห่วงพิมพ์ แม่ค้าตัวเล็กๆน่าเป็นห่วงกว่า ของพิมพ์ทะเลาะกับคนในองค์กรเดี๋ยวก็ดีกัน แต่แม่ค้าตัวเล็กๆน่าเป็นห่วงกว่าแล้วไม่ต้องห่วง โลกนี้ฉันคนสุดท้ายที่จะ ต่อ กูหาเงินมาขนาดนี้กูไม่ต่ององอหรอก อะไรเจ๊จะเรื่องอะไรอ่ะ แล้วใครจะใช้ตังกูอ่ะ กูหาตังมากูต้องอยู่ใช้ แต่ที่เห็นประสาทแดกอย่างเงี้ยมันแก้ไม่ได้หาหมอแล้วมันไม่หาย